มื่อเวลาคนใกล้จะตายนะ ตามันก็ชำรุด หูก็ชำรุด จมูกก็ชำรุดไปหมดเลย ไม่สามารถจะสูดกลิ่นอะไรได้แล้ว ลิ้นมันก็ชำรุดไม่รู้จักรสอาหารอะไรเลย วิญญาณทางตาเป็นต้นอันนี้ก็ดับไปดับไปดับไป ตลอดถึงวิญญาณทางกายแบบนี้ กายนี่เมื่อมันชำรุด มากแล้ววิญญาณก็ไปอาศัยอยู่ไม่ได้ ก็ต้องดับลงดับลง มันก็มาเหลืออยู่แต่มโนวิญญาณ ก็น้อยเข้าน้อยเข้า มันไม่สามารถจะรับรู้ภายนอกได้เลยแบบนี้ อ่ามันวิญญาณมันดับลงดับลงนะ นั่นแหละให้สังเกตดู เป็นอย่างนั้น วันนี้เมื่อ วิญญาณคือมโนวิญญาณ วิญญาณทางใจนี่มันดับลงแล้ว ความรู้สึกเกี่ยวกับ ชีวิตนี้มันก็ไม่มีแล้ว ท่านเรียกว่าจิตเข้าภวังค์ จิตของคนธรรมดาสามัญนี่ เมื่อเวลาจวนจะตายนี่มันจะเข้าภวังค์คือมันเคลิ้มหลับไปมัน มันลืมตัวไปพูดง่ายๆมันเถอะ ไม่รู้สึกตัวแล้ววันนี้นะ มันเคลิ้มไปเหมือนอย่างคนเคลิ้มหลับไปเนี่ย เพราะว่ารู้สึกตัวขึ้นอย่างนี้ มันเป็นอย่างอื่นไปแล้ววันนี้นะ มันไม่มันไม่ได้อยู่ในร่างอันนี้แล้ว